อ่าชุมชนของพะเยานะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วสภาพของเดิมที่เราอยู่คือเป็นการที่ไม่ได้ มีความพร้อมรองรับการจะมาเป็นศูนย์ แต่พะเยาก็ใจแกก็ใจเด็ดนะ เรื่องที่จะมาเป็นบ้านของพะเยาเองก็ก็ยินดีด้วยนะครับทำได้แล้วก็ศูนย์นี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางของตำบลนะฮะ ถ้าเกิดว่าทางทีมมิโดกับทีมของทีมการเกษตรนั้นจะมีการมีเขาเรียกว่าสื่อการเรียนรู้อยู่หลายหลายที่นะครับ แล้วก็จะมีที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกี้ก็เห็นจะมีสมุดเยี่ยมอยู่ด้านหนึ่งนะครับแล้วจะมีสมุดที่ว่าเข้ามาเรียนรู้ของศูนย์ดังนั้นเนี่ยศูนย์นี้ก็จะเป็นการต่อยอดตั้งแต่ปีที่ปีที่สองนะฮะที่จะกลายเป็นจุดในการขยายผลต่อไปกับโรงเรียน แล้วก็ขยายผลไปถึงกับอบตที่จะทำโครงการต่อ ประมาณนี้ก่อนนะ
คือขอเสริม
รวมถึงแปลงธนาคาร
นิดนึงเรื่องการเรียนรู้
แรงด้วยอ่า
คือเราเราบางทีการที่เราจะพาเด็กมาเรียนรู้เฉพาะพื้นที่แคบๆบางทีมันก็ มองไม่ชัดเพราะว่าเหมือนกับ คือ เราอยู่ตรงนี้เราดูแลตรงนี้บางทีการเจริญเติบโตมันไม่เหมือนกับธรรมชาติพื้นที่กว้างๆป้าเยาเลยเพิ่มในในแปลงธนาคารของ
ของน้องฉุด
ฉุด
อ่า
ทีนี้เราจะถือโอกาสตรงที่ว่าเวลาเด็กมาเรียนรู้ที่นี่เราให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เสร็จแล้วเราก็พาเด็กลงไปที่แปลงโดยการใช้วิธีการเดินเพราะว่ามันไม่ไกลทีนี้วิธีการเดินเราก็ ใช้เวลาช่วงที่เดินตรงนี้เนี่ยคืออย่าให้เด็กคลายเครียดและเด็กมีความสนใจเราก็เลยเอาการเล่าประวัติการก่อตั้งหมู่บ้านจุฬาภรณ์ตรงนี้เสริมเข้าไปช่วงที่ว่าเราเดินทางตรงนั้นแต่ว่า
เดิน
มันไม่หมดทีนี้เราก็บอกเด็กว่าขอจบตรงนี้แล้วก็เราให้เด็กเรียนรู้ใน แปลงธนาคารเสร็จแล้วพอเดินกลับมาเราก็เล่าต่อมาถึงคือก็จบแล้วก็เด็กจะได้ทานข้าวเสร็จแล้ว
จบ จบนิทานเรื่องหมู่บ้านจุฬาภ
ขายของ
เด็กจะได้
รณ์พอดี
ก่อนเล่าครึ่งแล้วก็ขายยาก่อน
ไป
<laughs> คือคือหมู่บ้านนี้มีตำนานนิดนึงนะ
หัวดีหัวดี มีตำนาน
ใช่ใช่
ในการที่จะมาก่อตั้ง
เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านร้อยพ่อพันแม่กว่าจะมากลมเกลียวกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็คือหน่วยงานที่มาเยี่ยมถ้าหน่วยงานไหนไม่สะดวกมาที่เดียวก็จะมีไปหลายที่
ไปธนาคาร
แต่ถ้าเป็นเด็กๆมีเวลาก็อาจเดินไปอีกที่หนึ่งซึ่ง
ไป
ธนาคารของน้องฉุดอะค่ะจะสมบูรณ์มากเพราะว่าอยู่
ในร่มปาล์ม
สวน ร่มปาล์มใช่ไหมแอนเออ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของสวนมาเลย
ใช่
มาแล้วครับ
มาเลย
<laughs> มาแล้ว
อ๋อนู่นนะครับคุณ
ค่ะ ดูดูแลได้สวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รัชชานนท์ครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวเองครับพี่พี่
ราชานนท์
แต่แต่ว่าในอนาคตเราจะเพิ่มเติมในโคกหนองนาของคุณนิสา
เล็กแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
อ่า
ตอนนี้เป็นภาคีเครือข่ายที่คุณ
ใช่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วตอนนี้เขาเป็นโคกหนองนาด้วยแล้วตอนนี้เขาขึ้นกรุงเทพเขาก็เอาเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่ององค์ความรู้ขาป่าไปไปด้วย
นั่งรักก่อนนั่งรักก่อน
เห็นไหมคือเขาเป็นภาคีเครือข่ายที่ดีมากเป็นกระบอกเสียงให้เราด้วยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของเกณฑ์ที่บอกว่ามีผู้เยี่ยมชมสามสิบคนสามหน่วยงานอันนี้ของเราทะลุ
เกินเกินแล้ว
ค่ะ
ทะลุเข้าแล้ว
ช่วงเริ่มต้นก็คือเราได้มาสามสิบกว่าแล้วแล้วก็องค์กรนี่คือสิบสอง สิบสามแล้ว
สอบถามนิดนึงค่ะ บทบาทของ ของศูนย์เรียนรู้นี่คือป้าเยาแบ่งบทบาทให้ใครบ้างใครทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คือคืออืมความรู้ทั่วไปประวัติตรงนี้มาถึงป้ายอจะ
ป้าเยาคนเดียวเลย
ทำหมดไม่ใช่ ตรงนี้ป้ายอทำคนเดียวตรง
ม
<laughs> เอ
นี้ค่ะ
า
แต่พอว่าไปเรียนรู้ในแปลงของสุทธิดา
อ
คือหน้าที่ของเขาตรงนั้น
อ่า
แต่ระยะเดินทางตรงนี้หน้าที่ของป้ายอฝอยข่าวตรงนั้น
อืมฝอยฝอยข่าวอ่
ส่งต่อ
ใช่
ค่ะ
เสริมที่
า
แล้วพอไปถึงที่แปลงของสุทธิดาก็
ว่าเราจะมีความรู้ในเรื่องของการข่าป่า
ค่ะ
ต้องมอบหน้าที่ให้เขาไป
มีสองคน
เวลาไปของ
ไม่ไม่
อ่า
อ่
สุทธิดา
ไม่ไม่
า
ไม่ขอเติมนิด
ไอ้มี
เจ้าของแปลงมาแล้ว
ถ้าในส่วนของหน่วยงานจะเป็นหนู
อ่าโอเค
ใช่ใช่คือเราจะส่งส่งต่อให้
สามละ
สามแล้ว
อืมสามเอา
เหมือนของสุทธิดา
สามแล้วสามแล้วต้องบอก
คือจะเป็นองค์กรใครองค์กรเรา
ไม่ใช่อะไร
present ของ present งานของแต่ละคน
ถ้าไปไปพวกหนองนาก็หน้าที่ของเขา ถ้าไปของอาจารย์อดุลก็หน้าที่ของอาจารย์
ค่ะ อ่
ครูดุลครูดุล
อดุลแล้ว
าโอเค
กับครูติรับศูนย์เด็กกับโรงเรียนอนุบาล
ตรงนี้มันจะเป็นเป็นเป็น
อ่าอ่า
แต่ว่าภายในอบตจะเป็นหนู
สถานที่ข้อมูลแต่ละฐานของการเรียนรู้
อ่า สุดยอด
ตอนนี้โรงเรียนแต่ละโรงเขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่เขาก็จะบรรจุเข้าในหลักสูตรของเขาเป็นหลักสูตรเสริม ค่ะ ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้คือนอกจากตรงนี้เราก็จะมีเว็บไซต์เป็นศูนย์ให้ด้วยคุณครูก็เข้าไปดูเข้าไปดึงสื่อต่างๆได้นะคะ
วันนั้นที่ทางโรงเรียนเข้ามาเรียนรู้แล้วเขาก็มีอีก อีกสถาบันหนึ่งก็โทรมาถามเราก็บอกว่าถ้า อืมไม่สะดวกที่จะมาที่ศูนย์ก็สามารถที่จะไปในโรงเรียนของตำบลปูแดะได้ทุกโรงก็จะลงไว้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นข่าวป่าของครูแหละ
เพราะว่า โรงเรียนเขาจะถนัดกับการประสานโรงเรียนด้วยกันมากกว่าค่ะ
ขอถามค่ะ มีทางมีการทำเป็นเหมือนแบบแผนของการเข้ามาเรียนรู้ไหมคะว่าเข้ามาแล้วจะได้เรียนรู้กิจกรรมอะไรยังไงบ้างแล้วจะอยู่
เหมือนเหมือนโปรแกรมไหม
ค่ะ
ประจำแต่ละกิจกรรมเนี่ยประมาณกี่นาทีวิทยากร
อืม
ตอน
ประจำกิจกรรมคือใคร
ตอน ตอนที่เข้ามาเขาเจาะจงมาว่าเขาจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอะไร
ค่ะ อ่า
อ่าเหมือนของเด็กที่มาเขาบอกว่าวันนั้นเขาจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำสเปรย์ใช่ไหมอ่ะพอทำสเปรย์เสร็จแล้วเราก็
ค่ะ
มาถึงเราก็จะต้องให้องค์ความรู้เรื่องของคาปาเขาจะเรียนรู้คาปาก่อนว่ามีประโยชน์อะไรบ้างวิธีการปลูกวิธีการดูแลถึงจะมากระบวนการของการผลิตได้
ก็คือเขาจะแจ้งความประสงค์มาก่อนแล้วแม่เยาก็จะเตรียมตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการมา
ใช่
On on demand
ใช่
ความความถี่
On demand on demand
เออค่ะ
ในการรับ การเข้ามาเป็นเรียนการเรียนรู้อะค่ะแม่เยาแบบตั้งเป้าไว้จะรับการศึกษาดูงาน
กี่
ได้ได้กี่กี่ที่กี่อ่า
กี่กี่รายอะไรกี่ที่
ความ
คือคือถ้าถ้าเป็นเดือนหนึ่ง
ความพร้อมของเราค่ะ
พูดถึงเดือนละสี่ครั้งก็ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะประสานมาแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่เยอะ
ค่ะ
ขอขอเสริมนิดนึงนะคะเอ่อตรงนี้จะอ้างอิงจากหลักสูตรของปีสอง คือป้าเยาจะเอาหลักสูตรของปีสองอะเลยก็คือหลักสูตรของปีสองมันจะมีสามบท บทแรกก็คือให้ความรู้ทั่วไปข่าป่าก่อน
อ่า
บทที่สองก็คือการอนุรักษ์แล้วก็การแปรรูปซึ่งมันก็จะมีสามสี่เรื่องเอ่อแล้วแต่เขาจะหยิบเรื่องไหน
ค่ะ ค่ะ
แต่ณตอนนี้องค์ความรู้ป้าเยาเพิ่มมีเรื่องของสเปรย์มันก็จะนอกเหนือจากหลักสูตรซึ่งหลังจากนี้ป้าเยาอาจจะเขียนเพิ่ม
เหมือนดรพึ่งกำลังจะนำเสนอว่าเราอาจจะต้องมีการทำ
ได้เอามาใช้
โปรแกรม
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 และอาจจะต้องมีการขึ้นขึ้นว่าวันไหนมีคิวไหนอย่างไรเพื่อที่คนเข้ามาเห็นโอ้โหคิวป้าเยาหรือจะสอดแทรกตรงไหนนี่คือคือข้อเสนอแนะที่เราสามารถอ่านำไปปรับใช้
อืมอืมทำเป็นอ๋อเป็นตาราง
เราจะได้แบบมีเราไม่ต้องเหนื่อยนะหน้างานไง
ที่เป็นประโยชน์อ่า ใช
เราจะมีเวลาเตรียมแบบรูปแบบให้เขาเลือกว่าเขามาเขาจะเจออะไรเขาจะเข้ารูปแบบ
่ ใช่ ใช่ ตลอดจนถึงการวางแผนคน
มีเป็นแพ็กเกจให้เลือกอ่าใช่ค่ะแพ็กเกจ
การวางแผนคนว่าอ่ะงานนี้ใครงานนี้ใครเป็นเรื่องของทักษะการบริหารจัดการ
ซึ่งตอนนี้หลักๆมันจะเป็นเด็กนักเรียน
ค่ะโอเคขอบคุณมาก
แต่ละอัน
ใช
มันก็เหมือนอย่างทำสบู่ต้องเป็นอันนี้หนึ่งต้องเป็น
่ อ่าเวลาที่ใช้ใครรับ
สีใครรับผิดชอบตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ใช่ราคาเท่าไหร่เราจะได้คำนวณออกว่าถูกค่ะ
ค่ะ
คือเราจะถามเขาว่าเด็กว่ามาจำนวนกี่คน
นะปเยาเนาะ อืม
ทีนี้การเรียนรู้เราก็จะได้
ตอนนี้
ของถูกแล้วก็วัตถุ
ตอนนี้ป้าเยาเป็นลักษณะตั้งรับ
เท่าไหร่ใช่
ยังตั้งรับอยู่ซึ่งบางทีพอตั้งรับบางทีมันอาจจะเออ มันอาจจะนั้น
หนูอะจะเป็นห่วงว่าพอลาคนเริ่มเยอะอะค่ะ
Solution เห็น
ปัญหา
ค่ะ
จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่ง อ่าถ้ามันติดติดกันมันจะโดนอีกทีก็คือนุหากันยาใกล้ปิดปีงบ
อ่า <laughs> ทุกหน่วยงานจะลง
อ่า โดนแน่ๆ
จริงค่ะ
อย่าเห็นไหม แต่ทีเนี้ยค่ะมันจะต้องคำนวณคือป้าเยาต้องต้องวางแผนอย่างหนึ่งว่า ถ้าป้าเยาเริ่มมีลายผลิตภัณฑ์เยอะหลากหลายเหมาะกับการอบรมต้องคำนวณระยะเวลากับกลุ่มที่เราสามารถรับได้เพราะผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์นั้นใช้ระยะเวลาในการจัดฝึกอบรมแตกต่างกัน ฉะนั้นแล้วเราหนูรู้ความตั้งใจจริงของของป้าเยาว่า ว่าอยากให้ความรู้แหละให้ให้หมดให้เยอะแต่ทีเนี้ยค่ะพอมันเยอะขึ้นอ่ะมันจะต้องจัดให้มีความพอเหมาะอย่างเช่นสเปรย์เนี่ยนานถ้าฝึกปฏิบัติเนี่ยรับได้